ไม่มีแล้ว
Rear.
สิเหี่ยวแตกคือมื้อนั้นอีกเด้อ
เดี๋ยว
สิเหี่ยวแตกคือมื้อนั้นอีกเด้อไก่
หนูนาโชคดีนะคะ
กลับบ้านไป
ปีหน้ามาหายายปีใหม่นะคะ
กลับบ้านไปกินผักหลายๆกินปลาเลย
กลับมาหายายปีหน้าเอาเห็ดคายวนมาฝากยายด้วยนะ
อย่าลืมกินวิตามินซีกับคอลลาเจนนะก็ฉันโทรมาด่าอีกเด้อกินอีกเด้อโทรมาด่ายายบอกยายกินคอลลาเจนวิตามินซีทุกวัน
คอลลาเจน ค่ะ จะให้น้องคนชงให้กินทุกวันละค่ะ โอเคค่ะโอเค โอเคโอเคโอเค
ไป
โอเคโอเคโอเค
ไป แข็งเข้มแข็งเด้คุณแม่ยายลียายนี
โอเคโอเคโอเค
ไปอีแม่ไป
โอเคโอเค
ไม่สิคำ
ไป
ไปไม่สิคำบ้าน
ไปเอา
เดี๋ยวลูกมาหาใหม่เด้อ ห้ามให้เด้อ ให้บ่ได้เด้
ไป
ให้กับวิดีโอคอลกันเอาหมายถึงแม่ใช่ไหม
ฮะ
หมายถึงแม่ใช่ไหม
เออแต่คิดฮอดก็ธรรมดาก็บ่ให้ดอกมันให้เฮ็ดหยังเขาต้องแข็งแรงเข้มแข็งเดี๋ยวหนูก็มาหาอีแม่ใหม่
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งคนที่ให้ขึ้นเครื่องเด้อคิดฮอดหลาน
อืม ไป ไปแล้วลูกไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอา เอาได้อีก
Drive safely now.
เอาอีกคนนึงอีกเด้
ไปพูด
กลับสวีเดนแล้วนะครับ กลับสวีเดนแล้วนะคะ
คือคักเราเพิ่นนึงนุ่งเพิ่นนึงถือนะ
ฮะ
เสียเพิ่นนึงคือคักเสียเพิ่นนึงนุ่งเพิ่นนึงถือนะ
อะไร
โรงเรียนเนี่ยลำใหญ่ของมันก็บ่รู้
หมายถึงว่าย้ายไปสวีเดน
เออ
ยายจันทีอยู่ไหนออกมาก่อนเพื่อนเลย
เออ
แม่ก็ออกไป ไปกับคนนี้นะใส่กระโปรงดำฝรั่ง
เออ เออ
ใส่กระโปรงดำยืนที่นี่อยู่ ก็พาแม่ไปที่เลยปั่นโอต้นโอต้นละนะ
อืม
มันเลยไป แม่เลยยกมือขึ้นนิ้วนึง
เออ
มันเลยพายืนถามได้แล้วมันก็ลากออกไป มันก็จับแม่ไป ไปลัดทางลัดออกก้อนงูอีกต่างหาก
เออ
ไปหาลูกไปเห็นแม่หมดเลือไห้ว่าสัน
โอ้
ไห้เห็นยัง อยากคือมาสภาพนี่
อืม
อยากคือมาน้ำมัวโอ้ฝรั่งพามาส่งนอกแม่วางสิ ส่งหอด ออกกลับไปแถวสองนี่ มันก็เบิ้งเบิ้ง
ไปเที่ยวสองอ๋อไปเซนน้องจอยอ๋อ
ไปก็น้องจอยนะ มันก็เบิ้งเบิ้งเฮา เบิ้งแล้วมันก็โทรถามเอเลียน อันผู้มันปล่อยคนออกคนเข้าน่ะ โอ้ มันเป็นเมียยังติดสียาเนี่ย
แม่มันสิเมื่อย
เป็นวิววิวสิ
แม่
ต่อไปกินเขาวพอแห้งนอนเนี่ยเนาะ
ยายสิได้กลับไปยายสิได้นอนกินยานอน
ปวด ปวดอีหยังวะ โอ้คิงก็ปกติปวดแขนบ่
บ่ทันได้ปวด
กำลังเมื่อยละยากำลังไล่น้ำแข็งขาแล้ว
มันลงไปหาขาหาแขนแล้วนะหมูเบิ่งเบิ่งตับฟังเสียงเว่า
เออเป็นคือเขาก็ไม่เมื่อย
ฮะ
เบิ่งฟังเสียงว่ามันมีไง
เนี่ย
เออใช่
มันหายใจ แสดงว่ายาให้ฤทธิ์ออกฤทธิ์แล้วใส่ละนานม
แล้วนนเดี๋ยวขี่ไปพุ่น แล้วพอกันพุ่นเอา มีอาการนิดนึงครับฟังพี่
เขาทางพุ่นเลยเขาทาง ไม่เขาทางพุ่นเหรอ
เราต้องพี่คันพี่กัน
เพราะว่าทางนี้มันแคบ
กดปุ่มกดปุ่มแซง กดปุ่มแซง มันขึ้นไปนั่ง วิธีปิดกระดันเข้าหาตัวเจ้าของดันมาข้างหน้า ดันตรงไหน เออพอเท่านั้นแหละ